วงกลมเหมือนวงล้อ เส้นของงอ
สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป
มาชนกัน
.2 ของครูนะคะ
สี่เหลี่ยมสี่เส้นนั้นเรียงต่อกัน
วันนี้นะคะก็เป็นเรื่องใหม่ค่ะ วันนี้เนี่ยเราจะเรียนกันในเรื่องรูปเรขาคณิตค่ะ
เหมือนประตู สามเหลี่ยมเส้นน้อยกว่า
ซึ่งจะเริ่มเรียนในเรื่องรูปเรขาคณิต
ช่างแปลกตา
2 มิติก่อนเลยค่ะ
ลองวาดดู
เดี๋ยวเรามาเรียนกันค่ะว่ารูปเรขา 2เดี๋ยวเรามาเรียนกันค่ะว่ารูปเรขาคณิต
เด็ก เฝ้ามองอยู่จึงได้รู้แตกต่างกัน
2 มิติเนี่ยเป็นยังไงและก็มีรูปอะไรบ้างนะคะ
วงกลม
วันนี้คุณครูมีการ์ตูนให้พวกเราดูกันค่ะ
เหมือนวงล้อเส้นโค้งงอมาชนกัน
จบจากการ์ตูนนะคะจะต้องมาตอบให้ได้ค่ะว่ารูปเรขาคณิต 2 มิติมีอะไรบ้างนะคะ
สี่เหลี่ยมสี่เส้นนั้น
แล้วก็มีลักษณะยังไง
เรียงต่อกันเหมือนประต
ไปชมกันเล ย
ู
สวัสดีครับน้องๆ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับเรื่องราวสนุกๆของเรขาคณิต รูปสามเหลี่ยม รูปสี่เหลี่ยม รูปวงกลม และรูปวงรี คือรูปเรขาคณิตที่เรารู้จักกันไปแล้วเมื่อครั้งก่อนนะครับ ซึ่งน้องๆคงเห็นแล้วว่ารูปเรขาคณิตเหล่านี้สามารถพบเห็นได้ในสิ่งของต่างๆรอบตัวเรานะครับ นี่ก็รูปสามเหลี่ยม นี่ก็รูปสี่เหลี่ยม นี่ก็รูปวงกลม ส่วนนี่ก็รูปวงรีครับ น้องๆเห็นไหมครับว่าเรื่องรูปทรงเรขาคณิตเข้ามาเกี่ยวข้องกับชีวิตของเราอย่างไรบ้าง รูปสี่เหลี่ยม รูปสามเหลี่ยม รูปวงกลม และรูปวงรี รูปใดที่มีด้านบ้างครับ ติ๊กตอก ติ๊กตอก คิดออกไหมเอ่ย รูปที่มีด้านก็คือ รูปสามเหลี่ยมและรูปสี่เหลี่ยมครับ ซึ่งด้านสองด้านที่พบกันจะทำให้เกิดมุมหนึ่งมุม ดังนั้นรูปสามเหลี่ยมมีด้านสามด้านและมุมสามมุม ส่วนรูปสี่เหลี่ยมมีด้านสี่ด้านและมุมสี่มุมครับ รูปวงกลมและรูปวงรีเป็นรูปที่ไม่มีด้านและไม่มีมุม แล้วน้องๆทราบไหมเอ่ยว่ารูปวงกลมกับรูปวงรีต่างกันยังไง ลองสังเกตดูนะครับ รูปวงกลมมีลักษณะโค้ง รูปวงรีมีลักษณะโค้งเหมือนรูปวงกลม แต่รูปวงรีจะรีคล้ายๆไข่ครับ รูปสามเหลี่ยมคือรูปที่มีสามมุมและสามด้าน ส่วนรูปสี่เหลี่ยมคือรูปที่มีสี่มุมและสี่ด้านครับ น้องๆจะเห็นว่าทั้งรูปสามเหลี่ยมและรูปสี่เหลี่ยมจะมีสองส่วนประกอบที่เหมือนกัน คือ มุมและด้านนะครับ ใช่แล้วครับน้องๆ นั่นเป็นเพราะว่า มุมและด้านเป็นสิ่งที่จะทำให้เราทราบได้ว่ารูปเรขาคณิตรูปนั้นเป็นรูปเรขาคณิตอะไรนั่นเองครับ น้องๆลองนับมุมและด้านของรูปหลายเหลี่ยมเหล่านี้ดูสิครับ 1 2 3 4 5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  น้องๆเห็นไหมครับว่ารูปหลายเหลี่ยมเหล่านี้ทุกรูปมีมุม5มุมและด้าน5ด้านครับ รูปที่มี5มุมเหล่านี้เราเรียกว่ารูปห้าเหลี่ยมครับ น้องๆเห็นไหมครับว่าจำนวนมุมและด้านเป็นสิ่งที่เราใช้บอกว่ารูปหลายเหลี่ยมรูปนั้นคือรูปอะไร อย่างเช่น รูปที่มีมุม3มุม3ด้านก็คือรูปสามเหลี่ยม รูปที่มี4มุม4ด้านก็คือรูปสี่เหลี่ยม และรูปที่มี5มุม5ด้านก็คือรูปห้าเหลี่ยมนั่นเองครับ เห็นไหมครับว่าจำนวนมุมและด้านของรูปแต่ละรูปจะสอดคล้องกับชื่อของรูปหลายเหลี่ยมนั่นเองครับ แล้วถ้าเป็นรูปหกเหลี่ยม รูปเจ็ดเหลี่ยม แปดเหลี่ยม จะมีมุมกี่มุม และด้านกี่ด้านกันนะ น้องๆตอบพี่เรขาคณิตหน่อยสิครับ รูปเรขาคณิตที่มีมุม6มุมและด้าน6ด้าน เรียกว่า รูปหกเหลี่ยม รูปเรขาคณิตที่มีมุม7มุมและด้าน7ด้าน เรียกว่า รูปเจ็ดเหลี่ยม และรูปเรขาคณิตที่มี8มุมและด้าน8ด้าน เรียกว่า รูปแปดเหลี่ยมครับ น้องๆเห็นไหมครับว่าการที่เราจะสามารถบอกได้ว่ารูปหลายเหลี่ยมรูปนั้นคือรูปอะไร เพียงแค่นับมุมและด้านของรูปหลายเหลี่ยมนั้นดู แค่เนี้ยก็บอกได้แล้ว ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ เป็นยังไงบ้างครับน้องๆ ตอนนี้นอกจากรูปวงกลม รูปวงรี รูปสามเหลี่ยม รูปสี่เหลี่ยมแล้ว เราก็ได้รู้จักรูปเรขาคณิตเพิ่มขึ้นมาอีก ได้แก่ รูปห้าเหลี่ยม รูปหกเหลี่ยม และรูปแปดเหลี่ยมนะครับ ซึ่งรูปเรขาคณิตเหล่านี้เข้ามาเกี่ยวข้องกับสิ่งรอบๆตัวเรา เช่นเดียวกันกับรูปเรขาคณิตอื่นๆที่เรารู้จักกันไปแล้วเช่นกันครับ ไปดูกันนะครับว่ามีอะไรกันบ้าง เป็นยังไงครับน้องๆ พอจะคุ้นๆกันไหมเอ่ย กับสิ่งของเหล่านี้ น้องๆลองสังเกตกันดูนะครับว่านอกจากนี้แล้วสิ่งของรอบๆตัวของน้องๆมีอะไรบ้างนะที่เป็นรูปร่างเรขาคณิต
เป็นยังไงคะชมการ์ตูนกันไปแล้วนะคะ ในเรื่องรูปเรขาคณิต 2 มิติค่ะ เราก็รู้ไปแล้วนะคะว่ารูปเรขาคณิตแต่ละชนิดนะคะ มีรูปอะไรกันบ้าง ถ้าเป็นรูปสามเหลี่ยมก็จะมี
วงกลม เหมือนวงล้อเส้นของงอมาชนกัน
3 ด้าน 3 มุม ถ้าเป็นรูปสี่เหลี่ยมก็จะมี 4 ด้าน 4มุมนะคะ
สี่เหลี่ยมสี่เส้นนั้น
ฉะนั้นรูปเรขาคณิตแต่ละรูป
เรียงต่อกัน
เราก็จะเรียกชื่อตามจำนวนของด้านและจำนวนของมุมนั้น
เหมือนประตู สามเหลี่ยมเส้นน้อยกว่า
นะคะ ฉะนั้นเดี๋ยวเราลองไปทำแบบฝึกหัดกันดูนะคะ
ช้างกลอกตาลองวาดดู
มีข้อสงสัยอะไรให้คอมเมนต์ถามคุณครูใต้คลิปได้เลยนะคะ
เฝ้ามองอยู่จึงได้รู้
แล้วเจอกันใหม่ในเรื่องหน้านะคะ บ๊ายบาย
ต่างกัน วงกลมเหมือนวงล้อเส้นของ